สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวันนี้ที่รอคอยเก่งลายพรางเพจ เฟซบุ๊ก โกบอยครัชได้โพสต์ภาพของเก่งลายพรางในปัจจุบันจะเห็นว่าเจ้าตัวผอมลงมากโดยภรรยาสาวน้องเนยสายทานก็เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องเก่งลายพรางผอมว่าที่พี่เก่งผอมเพราะเขาออกกำลังกายเล่นมวยนะคะขอบคุณค่ะล่าสุดเก่งลายพรางได้พ้นโทษออกมาแล้วเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วซึ้งกันมากๆก้มกราบคุณแม่พร้อมทั้งยังมีน้องเนยมารอรับถึงหน้าประตูเรือนจำอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ